คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำที่ไม่สุภาพพวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดงวิดีโอนี้สร้างขึ้น เพื่อความสนุกคำพูดใดไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่เกม Roblox จ้า นี้เราจะมาเล่นแมปที่ชื่อว่า SURVIVE THE KILLER นี้เองจ้า มาเริ่มกันเลยจ้า ไอสัตว์มึงเจอกูไอเชี่ย
อากเฮียอย่าเข้ามาไอ้เวรไอ้ควยมึงฆ่ากูทำไมไอ้สัตว์
ทำไมอาฆ่าไม่ได้หรอไอเด็กเวรเดี๋ยวเจอกระทืบ
ไม่ได้ไอ้เฮียบักควย
มึงจะเอายังไงไอสัตว์เดี๋ยวกูให้ฆ่าแบบเลือดกระเด็นใส่ตัวกูเลย
เฮ้ยเพื่อนกูมาช่วยแล้วเพื่อนไอ้ฆาตกรเวรมึงเฮียไร
อ้าวมึงมึงใบชุบเหรอได้เดี๋ยวมึงเจอกู
ใช่กูจะชุบแน่จริงมึงก็เข้ามาดิ
มึงได้มึงเตรียมตัวตาย
อาช่วยกูด้วยกูโดนฆ่ายับเลยเพื่อนช่วยกูด้วย
แล้วกูจะช่วยยังไงไอ้ผู้หญิงสุดสวยมันมาฆ่าพวกกูเยอะ
พวกมึงทั้งหลายเตรียมตัวตายตายให้หมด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 
มึงอย่าเข้ามาไอ้สัตว์
กูจะเข้ามากับมึง
ควยเข้ามาทำเฮียไรนี้ไอ้ชิบหายมึงเข้ามาทำไม
แล้วไงกูจะเข้าอ่ะเพื่อเมกาคิว
ควยเอ้ยบักกูจะชุบอ่ะเพื่อให้ตำรวจมาจับมึงตอนนี้กูแจ้งความไปแล้วมึงรอควยกูหนีก่อนตอนนี้มันกำลังไล่กู
หวย อากมึงทิ้งให้กูตาย มึงได้ มึงเตรียมตัวตายแค่นั้นแหละ
ควย
แน่จริงมึงก็เข้ามาดิตอนนี้กูเปิดเพลงลูกทุ่งและควาย
มึงได้ เดี๋ยวกูจะตามถึงข้างบนมึงนั่นแหละ
อากมึงเข้ามาถึงข้างบนทำไมวะไอ้สัตว์ไอ้ชิบหายมึงตามทำควยไรอีสัตว์
อ้าวไหนมึงบอกว่าให้กูตามถึงข้างบนโรงเรียนอะมึงพูดเองนี่ มึงเจอกูไอเฮีย
เฮียพองอะไอสัตว์
มึงได้
มึงกล้าถึงตรงนี้เลยเหรอวะ
ใช่กูกล้าไอสัตว์
ควยเข้ามาทำเฮียไรนี้
แล้วไงวะกูจะเข้าอะ
ไอชิบหายมึงเข้ามาทำไมมึงอย่าเข้ามาไอสัตว์
กูจะเข้ามากับมึง
ไอควยมึงอย่าเข้ามา
มึงนั่นแหละเตรียมตัวตายแค่นั้นแหละไอสัตว์
สวนดันเข้าไปไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะตาย
บักสัตว์มึงเตรียมตัวตายเวลานี้แหละ
ควยเอ้ย
ไอ้บูมน้องรักมึงเตรียมตัวตายไอสัตว์
อากพี่ตังอย่าไอ้เฮีย
มึงอย่าเข้ามาไอ้ควย
มึงตายอีเหี้ย
เชี่ยเอ้ยพี่ทรยศกูกูก็ไม่เว้นแม่งไอ้สัตว์
แล้วไงอะกูจะฆ่าไอ้น้อง
มึงอย่าเข้ามาไอ้สัตว์
กูจะเข้าอะไอสัตว์
เฮียพองอะไอ้สัตว์
ตอนนี้กูฆ่าจนใกล้จะหมดแล้วพวกมึงรอกูได้เลยไอสัตว์ พวกมึงอย่าออกนะไอสัตว์รู้นะพวกมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูตามไป มึงรอแป๊บหนึ่งกูกำลังตามไป
อย่ามาไอ้สัตว์
มึงตายไอเหี้ย
อย่าทำกาวร้าวไอ้สัตว์
มึงนั่นแหละไอเหี้ย
มึงอย่าตามมาไอ้สัตว์กูจะหนี
มึงจะห้าวกูไม่ใช่หรอมึงตายซะ
ควยโว้ย